สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพามาชมหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน เนื้อทองคำนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าชัดกันไหม หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นแรก 2472นะครับ ต้องเป็นห่วงเชื่อมเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นห่วงเชื่อมเท่านั้น ห่วงในตัวไม่ใช่นะครับ เนี่ยครับ ตัวนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ยันตรงแขน จะไม่ชนแขนหลวงพ่อนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเส้นในเส้นขอบในมันจะเว้าตรงนี้ครับเนี่ยมันจะเว้าเข้าไปตรงนี้นิดนึง แล้วก็มาเว้าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนดูเป็นนะครับ หลายคนดูเป็น อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับดูนะครับ รอยเลื่อยชัดเจนนะครับ เป็นเนื้อทองคำรอยเลื่อยชัดเจน แบบนี้นะ ปู่ไข่นะครับ ปู่ไข่ จักรพรรดิแห่งเหรียญนะครับ เนื้อทองคำเป็นแบบนี้นะครับ ครับส่วนด้านหลังจะมีรอยจานนะครับ เห็นไหมครับ รอยจานเต็มหลังเหรียญนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ รอยจานต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ รอยจานปู่ไข่ อันนี้เนื้อทองคำนะครับ สังเกตรอยจานนะครับ ต้องแบบนี้ เฉพาะเนื้อทองคำนะครับ รอยจานจะเป็นแบบนี้ นะครับ เห็นนะเห็นนะ ครับ ข้างเลื่อยเหรียญจะบางนะครับ เหรียญจะบาง นะครับ ถ้าเทียบกับเนื้ออื่น อันนี้เนื้อเงินนะครับอันนี้เนื้อเงิน เทียบกับเนื้ออื่นจะบางเหรียญทองคำจะบางกว่านะครับ แต่บางกว่าไม่มาก อยู่ในซีนนะครับ จะจานแบบนี้นะครับ ไม่เห็นครับมันอยู่ในซีน อันนี้เนื้อทองคำ มีให้เห็นไม่เยอะนะครับ มีให้เห็นไม่เยอะ น้อยคนจะมีนะครับ นี่ครับ รอยจานปู่ไข่เป็นแบบนี้นะ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เนื้อทองคำ นะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เป็นตะกรุดแบบนี้ครับ พร้อมเหรียญหลวงพ่อกัน ดูความเก่านะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนี่ย แต่อันนี้เนื้อทองคำนะครับ เนี่ยเนื้อทองคำ ตะกรุดก็จะเป็นทองคำด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตะกรุดจะเป็นทองคำด้วย ผมจะขยายให้ดู อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ เห็นไหมครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ ทุกคนดูเป็น รอยเลื่อยชัดเจนนะครับ นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดู รอยเลื่อยชัดเจน เห็นรอยเลื่อยไหม ครับหลวงพ่อกันวัดพญาตเนื้อทองคำนะครับรอยเลื่อยชัดเจน นี่ครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ จะบางครับทองคำจะบาง ถ้าเทียบกับทองแดงเดี๋ยวเทียบให้ดู เทียบกับทองแดง ครับต่างกันเยอะนะครับ ทองคำกับทองแดงจะต่างกันเยอะ ครับครึ่งต่อครึ่งนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอาเนื้อทองแดงมาชุบทองมันไม่ใช่นะครับ เห็นความหนาไหม ครับนี่ครับ เป็นแบบมีตะกรุดมาด้วยแบบนี้นะครับ นะครับ ทองคำทองแดง ครับเป็นแบบมีตะกรุดมาด้วย พบเจอได้น้อยเหมือนกันครับ พบเจอได้น้อย นี่นะ ไม่มีอะไรหรอกครับอยากให้ดูเฉยๆว่า ของมันมีน้อยอยากให้ดูเฉยๆครับนี่ครับทองคำนะครับทองแดงส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นตะกรุดทองคำ ผมก็ดูไม่เป็นนะตะกรุดไม่รู้ยังไงกัน แต่เป็นของปู่เอี่ยมเป็นของปู่เอี่ยม ครับ ส่วนเหรียญ นี้ทุกท่าน ก็ต้องรู้จักกันดี เห็นไหมครับ วัดบางโคนะครับ นี่ครับจุดสังเกตคือเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับตรงเนี้ย เขาจะมีรอยแหว่งๆแบบนี้เหรียญจะหนา ขอบกระบอก ห่วงเชื่อม หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะครับ ดูความคมชัดนะครับ เนี่ยครับ ผิวโลหะถึงดูนะครับ ยันคมชัดแต่เหรียญจะมีรอยแหว่งแหว่งแบบนี้นะครับ นี่ครับเหรียญ มีรอยแหว่งแบบนี้นะครับเหรียญนะครับต้องมีรอยแหว่งแบบนี้นะ หลวงพ่อพุ่มครับหลวงพ่อพุ่ม พอเดิม 2470 อันนี้ให้ดูไปแล้ว ส่วนอันนี้ครับ พระครูทองสุข วัดตโนดหลวงนะครับนี่ครับ 2498 ครับ อันนี้ปู่ไข่ทองคำนะครับเนี่ยปู่ไข่ทองคำ ให้ดูแค่นี้แหละครับ ครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ตำหนิอะไรก็ตามนี้ทุกคนดูเป็นห่วงเชื่อมเท่านั้น ห่วงในตัวเก๊ล้านเปอร์เซ็นต์ ห่วงในตัวเก๊ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เชื่อตัวเองครับไม่ต้องเชื่อใคร โอเคครับผมสวัสดีครับ